เวลาผ่านไปเร็วแป๊บเดียวเนี่ยก็เข้าสู่ช่วงท้ายปีกันแล้วนะคะ เชื่อว่าคอซีรี่ย์เกาหลีหลายๆคนเนี่ยก็คงใช้เวลาช่วงนี้นะคะ อยู่บ้านดูซีรีส์กันจนหนำใจเลยค่ะ แต่บอกเลยว่าซีรี่ย์เกาหลีต้นปีเนี่ยมันแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นนะคะ ของจริงจัดหนักจัดเต็มในช่วงท้ายปีกันเลยค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่ารายชื่อซีรี่ย์เกาหลีครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีซีรีส์อะไรให้คอเกาหลีได้ชมกันบ้าง มาติดตามกับ KR SPOIL ซีรี่ย์เกาหลีแฟนคลับกันค่ะ หนึ่ง What is Love เรื่องนี้นะคะออกอากาศไปเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ฉายทาง Netflix นะคะ What is Love ได้ชื่อไทยว่าเราเคยรักกันใช่ไหม เรื่องราววุ่นๆของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวกับความสัมพันธ์กับชายหนุ่มถึง สี่ คนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณแม่ที่ไม่ได้กุ๊กกิ๊กกับใครมาหลายปี ก็เริ่มต้นค้นหาความหมายของความรักและตัวตนของเธออีกครั้ง เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยซองจีโยค่ะ รับบทเป็นโนเอจอง โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์และคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ไม่ได้กุ๊กกิ๊กกับใครเลยมานานถึง สิบสี่ ปีเต็ม แม้จะปล่อยวางเรื่องรักๆใคร่ๆไปแล้ว แต่จู่ๆกลับมีผู้ชายต่างวัย ต่างคาแรคเตอร์ทั้ง สี่ คนเดินเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตเธอนั้นมีสีสันมากขึ้น ในเวลาเดียวกัน ชายหนุ่มคนแรกคือแฟนเก่าของโนเอจอง ชื่อโอเดโอ นักเขียนนวนิยายยอดนิยมที่ได้รับฉายาว่า bad boy แม้จะรู้ดีว่าควรห่างผู้ชายคนนี้ แต่สาวๆทั้งหลายต่างก็ไม่อาจต้านทานเสน่ห์อันเหลือไร้ของเขาได้ หนุ่มหล่อคนที่สองคือรายูจิน นักแสดงแถวหน้าระดับ A-list เจ้าของรอยยิ้มกระชากใจ แม้ว่าเขาจะดูดี perfect ในทุกด้าน แต่ทว่ากลับมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังบุคลิกความเป็นดาราดังนี้ สาม หนุ่มน้อย โอยอนอู ชายหนุ่มที่มีบุคลิกร่าเริงและมั่นใจ เป็นครูสอนวิชาพละที่มักทำให้สาวๆใจเต้นไม่เป็นจังหวะ นอกเหนือจากความสดใสอ่อนวัยแล้ว โอยอนดูยังมีความปรารถนาดีอย่างจริงใจ ที่น่าจะเอาชนะใจโนเอจองนางเอกได้ค่ะ คนสุดท้าย คูพาโด หนุ่มใหญ่ผู้มีบุคลิกแข็งแกร่งตามแบบลูกผู้ชาย จากอดีตนักเลงที่ดูน่ากลัวแต่เซ็กซี่เหลือร้าย กลับได้ใจและกลายมาเป็นผู้บริหารบริษัทการเงิน ใครจะรู้ว่าภายใต้ลักษณะที่น่าเกรงขามของเขา ยังมีหัวใจอันอบอุ่นซ่อนอยู่ การมาของชายสี่คนเนี่ยจะทำให้นางเอกของเรื่อง เริ่มค้นหาความหมายของความรักและตัวตนของเธออีกครั้ง โอ้โห ดูแล้วเนี่ย ตัดสินใจเลือกยากจริงๆนะคะ ยังไงก็ไปลุ้นกับนางเอกเรื่องนี้กันค่ะ ว่าเธอจะเลือกใคร สอง Flower of Evil เรื่องนี้นะคะออกอากาศไปวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ทางช่อง ที วี เอ็น เรื่องราวของสายสืบสาวที่แต่งงานกับชายหนุ่มผู้เพียบพร้อมเป็นทั้งสามีที่ดีและพ่อที่ดีของลูกสาวที่น่ารัก แต่แล้วสามีของเธอกลับมีเรื่องราวเบื้องหลังบางอย่างในอดีตที่ทำให้เขานั้นต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงไว้ และใช้ชีวิตในตัวตนของคนอื่น โอ้โห ลึกลับซับซ้อนนะคะเนี่ย ชาจีวอนรับบทโดยมุนแชวอนค่ะ แต่งงานอยู่กินกับแบคฮีซอง รับบทโดยอีจุนกินะคะ มานานถึง สิบสี่ ปี โดยที่แบคฮีซองเนี่ยดูเป็นทั้งคุณพ่อและสามีที่แสนดีค่ะ แท้จริงแล้วเขากลับปกปิดความลับบางอย่างเอาไว้ จีวอนเริ่มสงสัยในตัวสามี และเริ่มสืบหาความจริง วันหนึ่ง ชาจีวอนได้ไปพัวพันกับเรื่องราวลึกลับที่ทำให้ต้องสงสัยว่า จริงๆแล้วสามีสุดที่รักของเธอเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า ยิ่งเธอสงสัยในตัวสามีเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งอยากสืบค้นหาความจริงมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อชาจีวอนได้เห็นอีกด้านที่ไม่เคยเห็นของสามีผู้น่ารัก เรื่องราวความรักของเธอกับเขาก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นเรื่องราวความน่าสะพรึง ยิ่งสืบค้นเรื่องราวเท่าไหร่ก็ยิ่งสูญเสียมากขึ้นเท่านั้น แบ็กฮีซองมีประวัติความเป็นมายังไงกันแน่ แล้วชาจีวอนเนี่ยจะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของสามีหรือเปล่า เรื่องนี้นะคะบอกเลยว่าสนุกเข้มข้นมาก ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยรีบเปิดดูด่วนเลยค่ะ สาม Stranger ซีซั่นสอง เรื่องนี้นะคะออกอากาศไปเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ทาง Netflix นะคะ เป็นซีรีส์ภาคต่อนะคะที่ได้รับกระแสดีมากๆเลยค่ะ ท่ามกลางการปะทะอำนาจระหว่างอัยการและตำรวจ วังชีมกนะคะ และฮันยอจินได้ค้นพบความลับดำมืดขณะที่ไล่สืบคดีอันซับซ้อนที่โยงใยเข้าหากัน ซีรีส์เปิดโปงเบื้องหลังกระบวนการยุติธรรมของเกาหลีใต้ค่ะ เรื่องราวเข้มข้นมาก วังชีมกนะคะ รับบทโดยโชซึงอูค่ะ อัยการหนุ่มที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ และในวัยเด็กของเขาเคยผ่าตัดสมองจนทำให้อารมณ์ความรู้สึกหายไป นั่นทำให้เขาเป็นคนเย็นชาไม่มีมนุษยสัมพันธ์ วังชีมกได้ร่วมมือกับฮันยอจิน รับบทโดยนักแสดงสาวเบดูนา ตำรวจสายอาชญากรรมในคดีสืบฆาตกรรมคดีหนึ่ง จนนำไปสู่การเปิดโปงระบบสินบน และความเหลวแหลกของกระบวนการยุติธรรม การกลับมาในซีซั่นสองเนี่ย จะเน้นไปที่ความขัดแย้งระหว่างสำนักอัยการและฝ่ายตำรวจ อูแทฮา อัยการสูงสุด ต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จในการพิจารณาคดี ขณะเดียวกันฝ่ายตำรวจชเวบิดก็พยายามรวบอำนาจในการสืบสวนเป็นอิสระจากสำนักอัยการ ขณะที่บรรยากาศตึงเครียด อัยการวังชีมกและตำรวจสาวฮันยอจินก็ได้ไล่ล่าความจริงในคดีที่ยังเป็นปริศนา โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมากค่ะ เข้มข้นจริงๆนะคะ ใครที่ดูซีซั่นแรกแล้วสนุกเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามชมซีซั่นสองกันนะคะ สี่ ดูดูโซโซลาลาโซ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ออกอากาศวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ทาง Netflix ซีรี่ย์เกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มาสร้างเสียงหัวเราะและความอบอุ่น โดยได้สามนักแสดงนำอย่างโกอารา อีแจอุก และคิมจูฮัน เรื่องราวของกูรารา นักเปียโนที่คิดบวก ประจำโรงเรียนสอนเปียโนในหมู่บ้าน เธอมักจะหัวเราะ สดใส มีเสน่ห์ มีความมั่นใจ เป็นที่รักของผู้คน และแม้ว่าจะเจอสถานการณ์เศร้า เธอก็ยังตลกได้ กูราราได้พบกับซันวูจุน พนักงานพาร์ทไทม์ที่ดูเหมือนเย็นชา แต่มีจิตใจที่อบอุ่น เขาเป็นคนไม่มีเป้าหมายในชีวิต ทั้งยังเต็มไปด้วยความลับจากอดีตที่ส่งผลให้เขาเจ็บปวดมาจนถึงปัจจุบัน รวมด้วยคิมจูฮัน ที่จะมารับบทคุณพ่อขายาวของกูรารา หมอศัลยกรรมกระดูกที่คอยสนับสนุนเธอในทุกด้าน ถ้าใครเป็นแฟนตัวละครซังอิน เจ้าของสำนักพิมพ์จาก It's Okay to Not Be Okay นะคะ ก็เตรียมตัวรอดูเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ ห้า Record of Youth เนี่ย เส้นทางดาวบอกเล่าเรื่องราวการไขว่คว้าหาความสำเร็จในวงการมายาของสองหนุ่มสาวคือซาฮเยจุนนายแบบชื่อดังหน้าตาดีที่ความจริงอยากเป็นนักแสดง แต่กับออดิชั่นไม่ผ่าน ซึ่งเรื่องนี้นะคะได้พักโบกอมหนุ่มหล่อหน้าใสมาสวมบทบาทนี้ กับฮันจองฮา นักแต่งหน้าสาวสวยที่ทั้งฉลาดและมั่นใจ ซึ่งรับบทโดยพักโซดัมจากพรสิทธิ์ชนชั้นปรสิตนะคะ หนังที่มีกระแสดีมากในเกาหลีนะคะ ถึงขนาดเทียบชั้นฮอลลีวูดกันเลย ทั้งคู่ออกเดินทางตามหาความฝันของตัวเอง ท่ามกลางความเหงาและความไม่มั่นใจเหมือนกับวัยรุ่นทั่วๆไป ทั้งยังมีเรื่องพื้นฐานครอบครัวเข้ามาเป็นตัวแปรอีกด้วย ใครเป็นแฟนคลับปักโบกอมเนี่ยนะคะ อย่าลืมติดตามชมเรื่องนี้กันค่ะ ถือว่าเป็นผลงาน comeback ของพักโบกอมในรอบ สี่ ปีเลยนะคะ หก Private Life ออกอากาศวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ทาง Netflix นะคะ สิบแปด มงกุฎที่ไปพบความลับระดับชาติ และพยายามจะเปิดโปงความลับนี้ ถ้ายังต้องต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ โดยใช้ skill ทั้งหมดที่มี อีจองวาน รับบทโดยโกยองพโย เป็นหัวหน้าทีมในบริษัท เขาดูเหมือนพนักงานปกติธรรมดา แต่ก็มีความลับซ่อนเร้นอยู่ ชาอูอึน รับบทโดยซอยอน นักต้มตุ๋นหญิงที่ดูภายนอกหวานๆ ใส่ซื่อ แต่กล้าก่ออาชญากรรมอย่างไม่เกรงกลัว จองบกกี รับบทโดยคิมโยจิน นักต้มตุ๋นมืออาชีพที่มีเสน่ห์และสง่างาม เธอเทพขนาดหลอกลวงนักต้มตุ๋นคนอื่นๆได้ง่ายๆ และคิมแจอุก รับบทโดยคิมยองมิน คู่หูคนสำคัญของจองบกกี เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ อย่าลืมไปติดตามชมเรื่องนี้กันค่ะ เจ็ด The School Nurse File ครูพยาบาลแปลกปีศาจป่วน เรื่องนี้นะคะออกอากาศวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ทาง Netflix ค่ะ The School Nurse File นะคะ ครูพยาบาลแปลกปีศาจป่วนเนี่ย จะบอกเล่าถึงความลับและความวุ่นวายในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง อันอึนยอง ครูพยาบาลที่มีพลังเหนือธรรมชาติ มองเห็นปีศาจร้ายได้ นั่นทำให้เธอต้องช่วยปกป้องนักเรียนจากเหตุร้าย ขณะเดียวกัน ฮงจินพโย ครูภาษาจีนที่เป็นหลานชายของผู้ก่อตั้งโรงเรียน ก็ยังไม่รู้หลายอย่างเกี่ยวกับความลับในห้องใต้ดินของโรงเรียน แต่เขาก็มีพลังพิเศษ ที่เป็นเกราะป้องกันอันตรายจากเหล่าปีศาจได้ ทั้งยังมอบพลังนั้นให้กับอันอึนยองได้ ทั้งคู่แท็กทีมกันต่อสู้และค้นหาความลับที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย โอ้โห ใครชอบซีรีส์แนวแฟนตาซีนะคะ เรื่องนี้ต้องไม่พลาดเลยค่ะ แปด Start Up ซีรีส์กำหนดออกอากาศ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทาง Netflix ค่ะ เรื่องราวของพนักงานหนุ่มสาวของ Dance Box บริษัทสตาร์ทอัพของเกาหลี พวกเขามีความใฝ่ฝันจะเป็นสตีฟ จ็อบส์คนต่อไป แบซูจี รับบทเป็นซอดันมี หญิงสาวที่มีความฝันจะเป็นสตีฟ จ็อบส์แห่งเกาหลี เธอรักความท้าทายสิ่งใหม่ๆ ที่ตื่นเต้น มีพลังงานด้านบวก และผ่านประสบการณ์หลากหลายกับงานพาร์ทไทม์ นามจูฮอก รับบทโดย นัมโดซาน ผู้ก่อตั้ง ซัมซันทีท เขาเคยเป็นที่ภูมิใจโดยการเป็นเด็กอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นตำหนิของครอบครัว ในช่วงสองปีนี้ บริษัทของเขาเองดูเหมือนจะแย่ลงทุกวัน จนเมื่อซอดันมีคิดว่านำดูซานเคยเป็นรักครั้งแรก เขาเลยตัดสินใจที่จะเป็นสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จ เพราะหวังให้ความเข้าใจผิดของซอดันมีนั้นกลายเป็นความจริงให้ได้ สตาร์ทอัพคือเรื่องราวน่าตื่นเต้นของหนุ่มสาวที่ต่างเป็นตัวของตัวเอง กับการเริ่มต้นเส้นทางธุรกิจในแซนด์บ็อกซ์หรือซิลิคอนวัลเลย์ของเกาหลี พวกเขามีเหตุผลที่จะสร้างสตาร์ทอัพและมันจะช่วยเยียวยาความเจ็บปวดได้อย่างไร ติดตามชมเรื่องราวของพวกเขาได้ทาง Netflix ตุลาคมนี้ค่ะ และนี่ก็คือ แปด ซีรีส์นะคะ ครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบ ที่น่าสนใจที่ KR Spoil นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องไหนเนี่ย